ทุกคนเห็นปะเฮ้ยมันมันโคคาโคล่าจริงด้วยมันบังเอิญจริงเหรอ เฮ้ยคนเรามันบังเอิญได้ขนาดนี้เหรอโอ้โหโคคาโคล่าขนาดนี้เลยนะโอ้โฆษณาต้องเข้าวะนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map อีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาต่อกันครับกับ ยี่สิบเก้า อันดับภาพประหลาดบน Google Earth วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในรูปแบบ สาม มิติ โอ้โห ผมค้างทุกคนไว้จำได้ไหมครับว่า คลิปที่ผ่านมาผมพาไปแล้ว สิบห้า ที่เรามาไปที่ สิบหก กันต่อเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา เสียปาเตะ เสียโรเล็ก เสียอะไรกันขนาดนั้นเอามา เอาไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่แถวๆนี้บ้านผมเองเนี่ยชาเชิงเทราในบ้านผม เออผมก็เลยมาดูแถวบ้านเมื่อกี้เผื่อจะเจอผมไง ไปครับอันดับ สิบหก ครับผมหนองน้ำแร่โปสเตสในยูทาห์โม ฮัมโมฮัมครับผมโมฮัมวืบโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิวะโคตรดูดี เฮ้ย ทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับผม มันเหมือนคนเอาสีมาทาเนอะว่าไหมมันเหมือนเท็กซัสครับเนี่ยมันเหมือนคนเอาสีมาทาผมอยากลงไปมากเลยขออนุญาตลงได้ปะ มันลงไปไม่ได้มันไม่ไม่มีจุดลงอ่ะโอ้โหดูดิทุกคน มันเป็นหนองน้ำเหรอจริงเหรอวะ เนี่ยบ้านคนเนาะเป็นภาษามิติด้วยตรงนี้ดูดิเรา render ภาพเป็นสามมิติ อันนี้คือน้ำจริงๆใช่ไหมทุกคน โอ้โหสุดๆว่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับผมหนองน้ำอ่ะถ้าใครอยากดูนะครับเหมือนเดิมครับใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทิ้ง สถานที่ต่างๆไว้ให้นะครับก็สามารถตามไปดูได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมใช้ Google Earth ในการดูนะครับบอกเลยว่าเป็นภาพสามมิติที่โคตรสวยเลย เพิ่งสังเกตว่าสวยขนาดนี้ไม่รู้ถ้ารู้อย่างนี้ทำแต่คลิปแรกแล้ว <laughs> Google Earth อ่ะครับต่อไปอันดับที่สิบเจ็ดกันบ้างครับเป็นลวดลายประหลาดในพื้นทรายที่เนวาดาครับผมไปครับเราไปกันเลยวูดวัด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 โอ้โห สุดๆไปเลยนี่ลวดลายประหลาดจริงๆด้วยมันเป็นลักษณะแบบ สามเออเป็น triangle อะ triangle แล้วก็มีวงกลมอยู่ตรงกลางหลายๆวงวงวงซ้อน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 กันอ่าอันนี้ปิดไปก่อน อ่าทุกคนดูโอ้โห เรื่องการพวกดวงตาอุจโตคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้แต่นี่น่าจะเป็นรูปแบบของคนสร้างแหละไม่ไม่ผิดหรอกครับก็โอ้โหสวยงามมากครับผมอยู่กลางทะเลทรายด้วยโอ้โหใครเป็นคนที่แบบสรรสร้างนะศิลปินคนไหนที่เขาแบบโอ้โหเก่งขนาดนี้วะงงมากเลย ไม่ธรรมดาจริงนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับที่นี่ครับผมอันดับที่สิบแปดครับผมสำหรับที่ไหนที่ผมพูดชื่อผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้อ่านเก่งขนาดนั้นเป็นโลโก้โคคาโคล่าครับที่ผมบอกว่าขึ้นมาแบบบังเอิญใจกลาง เอ่อชิลีโคคาโคล่าเฮ้ย บังเอิญจริงอ่ะ เฮ้ยมันบังเอิญจริงอ่ะนี่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกทุกคนเห็นเหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนเห็นเหมือนกันเนี่ย อ่ะหมุนหน่อยหมุนหน่อย โอ้ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมุนดูหมุนดูโอ้ยทุกคนเห็นปะเฮ้ยมันมันโคคาโคล่าจริงด้วยมันบังเอิญจริงเหรอ เฮ้ยคนเรามันบังเอิญได้ขนาดนี้เหรอโอ้โหโคคาโคล่าขนาดนี้เลยนะโอ้โฆษณาต้องเข้าวะนะ สุดยอดอืมอ่ะโอเคก็เรียกว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผมกับอันดับที่สิบเก้าครับผมเราไปกันเลยครับผมที่ในเนวาดาอีกแล้วโอ้โหเนวาดานี่แสดงว่ามีศิลปินเยอะแน่เลยผมชอบเลยเป็นลวดลายประหลาดครับอีกรูปหนึ่งในเนวาดาไปดูกันครับไปวูบข้ามโลกกันมา เฮ้ย Hide and Seek Ring ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับพวก Hide and Seek อะไรเงี้ยมันก็คือการเล่นซ่อนหาซ่อนแอบเหมือนบ้านบ้านเราเนี่ยแหละเฮ้ยถ้ามาทรงนี้แสดงว่านี่คือโซนเล่นซ่อนแอบของเขาเหรอเฮ้ยนี่สุดยอดจริงๆเลยไม่ธรรมดาจริงโหดูทางนี่รถผ่านนะรถผ่านปุ๊บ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 โอ้โหสวยสวยจริงๆจังๆเลยอ่ะเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะไปครับเราไปอันดับที่ยี่สิบกันเลยดีกว่าครับผมที่นี่ครับผมยักษ์ใจดีภูเขาชิลีครับ ที่ประเทศชิลีครับ ยักษ์ใจดีเฮ้ยยักษ์ใจดีคืออะไรเราเห็นยักษ์เหรอโหคนสร้างยักษ์เหรอ อ๋อมันเป็นภาพวาดทุกคนภาพวาดอยู่บนภูเขาเป็นรูปคนที่เป็นโอ้โหตัวใหญ่มากอะ ดูดิ เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยโอ้ สวยว่านี่มาอย่างนี้ได้ด้วยอะ อ่ะไปเดี๋ยวไปกันต่อครับอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของเรานะครับผมเห็นว่าเป็นที่เรืออับปางครับเรือจมครับที่อิรักครับผม ไปครับปึ๊บ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมข้อมูลจาก พันทิปครับพันทิปครับผมเฮ้ยไหนวะเรืออับปางเดี๋ยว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 จะเห็นไหมอ๋ออันนี้เหรออันนี้ใช่ไหม โอ้เนี่ยทุกคนนี่นะครับอันนี้นะนี่นี่ที่ผมวงวงนี้นะไม่ใช่อยู่บนพื้นนะนี่นี่นี่เนี่ยนี่ครับนี่คือเรืออับปางอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเออว่ะเฮ้ยเรืออับปางจริงด้วย โอ้เฮ้ยแจ๋วว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ สุดๆอ่ะ มาครับผมเราไปกระดับที่ยี่สิบสองกันเลยดีกว่าอันดับที่ยี่สิบสองครับไปที่รัฐเอ่ออาริโซนาครับผมโอ้โหอาริโซนานี้ผมชอบมากผมมีเสื้ออาริโซนาหลายตัวมากผมขายเสื้อมือสองได้ไง <laughs> เป็นลู่วิ่งเครื่องบินครับผมเฮ้ยลู่วิ่งเครื่องบินมันมันยังไงมันยังไงอ้าว อ้าวที่ไม่ถูกเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่ไม่ถูกเหรอโอ้ทุกคนเอาวิ่ง โหทุกคนใส่ที่ไม่ถูกอ่ะแป๊บนึงนะผมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลยกัน อ่า อ้าว เอาแล้ว อ๋อไม่เจอนะครับผมผมไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอลองเช็คอีกทีนึงนะ นี่คือพื้นที่ถ้าอันดับยี่สิบสองไปไม่ได้นี่ก็โอ้โหเสียใจมากๆเลยครับผมขออภัยด้วยทุกคนอันดับที่ยี่สิบสองไม่สามารถพาทุกคนไปได้นะครับผมไปไม่เป็นไรเราไปกันต่อในอันดับที่ยี่สิบสามนะครับผมเขาบอกว่าเป็นโลโก้ขนาดยักษ์ของ อะไรเนี่ยเอ่อ แมทเทลแมทเทลไม่รู้เหมือนกันสินค้านี้เราไม่รู้จักในเมืองไทย ไปครับไปครับเอาละ เฮ้ยมันโลโก้อะไรมันจะใหญ่อะไรขนาดไหนมาดูกันดีกว่าทุกคนปึ๊บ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 โอ้โห วางอยู่กลางเมืองเลยโหโคตรใหญ่เลยนี่เมืองนะครับแล้วดูดิมีโลโก้อยู่กลางเมืองขนาดนี้ของธรรมดาที่ไหนอ่ะนี่ต้องใช้เงินขนาดไหนมหาศาลขนาดไหนอ่ะโหสุดยอด ยอดไปเลย ไม่ธรรมดาผมชอบในความเป็นศิลปินของอะไรแบบนี้ได้หลายคนเลยครับอันดับที่ยี่สิบสี่ครับผมเป็น อนุสรณ์สถานในทะเลทรายซาฮาราครับเป็นรูปเรือบิน ยู ที เอ เจ็ดเจ็ดสอง อ่ะมาดูกันดีกว่า โอ้ เฮ้ยใช่จริงด้วยทุกคนมันเป็นรูปเรือบินเว้ย เฮ้ยของของจริงว่ะถึงขนาดนี้แล้วโหตื่นเต้นว่ะนี่ถึงกระช็อกเลยนะ นี่เครื่องบินอ่ะแล้วอยู่กลางทะเลทรายอ่ะผมถามว่าใครจะมาดูแลถามจริงมันก็ไม่มีเปล่าวะแล้วกลัวของหายไหมคงไม่กลัวนะ ใครจะมาทำลงทำลกทำเปิดอะไรก็ช่างมันเถอะคงไม่สนใจดูสิตอนที่ถ่ายน่ะโอ้โหดูดิแบบเหมือนลานหายไปเยอะพอสมควรเลยนะไม่ธรรมดาเลย อ่ะไป เอ่อมันจะมีอีกอันหนึ่งครับผมแต่เนี่ยผมไม่มีมันไม่มีพิกัดมาให้เขาบอกว่ามันเป็นเอ่อเครื่องบินสายรุ้ง ที่นิวเจอร์ซีย์ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีไหมผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไปเลยปึ๊บ ซูมมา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 ฟูดฟูดฟูดหมุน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 และและและเอาไม่มีเหรอ ฟลอริดานิวเจอร์ซีย์ เออไม่มีแน่เลยครับผมผมผมเคยได้ยินข่าวว่าเมื่อก่อนเนี้มันมีเครื่องบินสีรุ้งแล้วก็หายไป ก็คงจะหายไปแล้วล่ะมั้งผมว่าอืมโอเคเรามาอันดับที่ยี่สิบหกกันเลยดีกว่า ปึ๊บอันดับที่ยี่สิบหกครับผมที่รัฐอาริโซนาอีกแล้วครับผมเป็นหลุมอุกกาบาตเอ่อริงเจอร์ครับ เป็นหลุมเลยนะเฮ้ยใหญ่ว่ะโอ้โห โหใหญ่จริงทุกคนโอ้ยคิดดูดิอุกกาบาตขนาดนี้ตกเข้ามาที่ประเทศไทยอ่ะโอ้ย แล้วจะยังไงกันเนี่ยไปไม่ถูกเลยนะถ้ามาขนาดนี้โหตาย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 ขนลุกตรงนี้อาจจะมีค้อนอ่ะค้อนของเทพเจ้าธอร์อยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ เออ มาครับผมเราไปกันต่อครับที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับผมสระขนาดยักษ์ที่ฝูงฮิปโปรวมตัวกันอยู่ครับผมที่แทนซาเนียไปครับผมปื๊ด ไหนวะ <laughs> อย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นไงนะเราต้องเข้าไปใกล้ๆเหมือนฝูงไฟเมื่อตอนคลิปแรก โอ้โห นี่ทุกคนเห็นป่ะ นี่ฮิปโปนะครับ นี่ฮิปโปนะ โอ้โห เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นฮิปโปเยอะขนาดนี้มาก่อนจริง เคยไปเห็นในสวนสัตว์ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆนะ แล้วก็ดูในเอ่อ YouTube ดูในเงี้ยสารคดีทั่วๆไป แต่เราไม่เคยเห็นจริงว่าอยู่ โอ้โห ฮิปโปมันจะมากมายมหาศาลอะไรขนาดนี้ โอ้โห ผมเชื่อเลย แล้วตรงนี้มันก็เป็นเหมือนมีที่ของคนนะเนาะ ก็คงมีแบบโซนที่แบบคนดูแลนะ เพราะคันนี้เป็นเอ่ออุทยานวนอุทยานด้วยตรงนี้ โอ้โห ทุกคน ฮิปโปเยอะมากๆอ่ะ สุดๆจริงๆ มา มาถึงขนาดนี้แล้วครับผม เรามาถึงอันดับที่ ยี่สิบแปด กันแล้ว ยี่สิบแปด นี้ผมก็เคยพาไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งครับ เป็นน้ำพุหลากหลายสีหลากหลายขนาดครับ ที่วนอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนรัฐไวโอมิง ผมเคยพาไปแต่ตอนนั้นเป็นภาพแบบสองมิติอยู่ วันนี้พาไปดูแบบภาพสามมิติกันเลย ปุ๊บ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  นี่ไง เป็นไง ภาพยังสวยเลย โอ้โห มุมไกลนี่คือได้เปรียบอะ ลงไปได้ปะ เฮ้ย ลงไปได้ปะทุกคน ไปปะ ไหนๆก็มาละ ไป ปึ๊บ อ่า เนี่ยในในอย่างงี้ เหมือน เหมือนเออ เหมือนน้ำพุร้อนเลยนะ เออ เป็นน้ำพุ อ๋อ น้ำพุอะนะ ก็น้ำพุหลากสี น้ำพุ น่าจะผมว่าร้อนแหละ ตรงนี้ก็ร้อนแหละ ดูออก อ๋อ นี่เป็นคนถ่ายอะนะ โอเค ก็เรียกว่านี่คือความมหัศจรรย์ของโลกจริง ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องเจอความมหัศจรรย์อีกเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ไปกันดีกว่าครับผม อันนี้ครับผมเขาบอกว่าเป็นมนุษย์ค้างคาวครับ โอ้โห มนุษย์ค้างคาว อันนี้ผมก็เคยพา พาไปมาแล้ว ที่ญี่ปุ่นครับ มนุษย์ค้างคาวที่ญี่ปุ่นครับผม เฮ้ย มนุษย์ค้างคาวที่ญี่ปุ่นคืออะไรครับ มัน มันเป็นยังไง อาจจะเป็นค้างคาวตัวใหญ่เริ่มเทิ่มหรือเปล่า มาดูกันครับที่ญี่ปุ่นครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นหลังคาครับ ผมเห็นไหมเป็นหลังคารูปแบทแมน แบทแมน โอ้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า และนี่ก็คือทั้งหมด ยี่สิบเก้า ภาพประหลาดที่ปรากฏอยู่ใน Google Earth นะครับผม โอ้โห ต้องเรียกว่า พอมันเป็นภาพแบบสามมิติ มันเป็นที่แบบ ว้าว ว้าวมากๆเลยครับสำหรับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีช่องใหม่เพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับผม แม่ สองช่อง สามช่องทำไม่ทันละ นี่ก็จะเพิ่มช่องใหม่อีก การที่เพิ่มช่องใหม่เพราะว่าคือมันมีความชอบส่วนตัวในหลายๆเรื่อง แต่ผมก็ไม่อยากเอามารวมกันเป็นช่องเดียว เพราะผมรู้สึกว่า เออ คนอ่านมันมีช่องนึงที่ผมทำเรื่องการเงิน ช่องพาไปเดินทาง Google Earth แล้วก็อีกช่องนึงจะเป็นช่องของเล่นครับ เกี่ยวกับโปเกมอนล้วนๆเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง อ่ะ ไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ